สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับ คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ sportpool ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนะฮะฟุตบอลค่ำคืนนี้ครับ ไปกันที่ เกม สาม คู่เลยนะที่ผมจะคัดมาฝากกันนะฮะในคลิปนี้นะฮะสามตัวจาก สาม ลีกเลย คู่คู่หลักของเราวันนี้เป็นเกมลาลิก้าสเปนนะฮะเดี๋ยวจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวไป ติดตามกัน แต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็เน้นย้ำช่องทางตรงนี้ก่อนสำหรับใครที่อยากติดตามทีเด็ดของผมเพิ่มเติมทุกวันนะครับ ใครอยากได้เบอร์ตองทุกวัน แอดไลน์เข้ามาเลยที่ แอท แปดแปด sunny นะครับ พิมพ์ แปดแปด S U N N Y แล้วใส่แอดนำหน้า พอแอดมาแล้วก็สมัครกับเว็บ MM88NEW นะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ที่ทำให้คุณได้ทั้งตัวเบอร์ตองและตัวอื่นที่ผมชอบคัดแจกเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจทุกวันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ คุณก็จะได้เว็บไซต์ที่ดีไว้ใช้งานด้วยนะครับ ที่เป็นเว็บที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สมัครตอนนี้บอกมาจากคลิปของซันนี่ครับ คุณจะได้เครดิตเงินเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทด้วย เอาไปลงทุนได้ฟรีๆหนึ่งชุดนะฮะ ก็วันนี้ ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์กันผมเน้นย้ำอีกทีนะครับสำหรับ ไลน์ แอดของเรา แอท แปดแปด sunny นะครับ แอดมารับรองไม่ผิดหวังนะครับ ไปกันที่เกมระหว่าง เรอัลมายอร์กาครับพบกับโอซาซูน่านะครับในศึกลาลิก้าสเปนนี่เป็นสองทีมที่ ต้องบอกเลยว่าออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ ค่อนข้างดีนะครับ ผ่านไปแล้วเอ่อหกนัดเนี่ย เก็บไปแปดแต้มทั้งคู่นะเท่ากันนะครับ เอ่อ แต่เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยผมมองว่า ผลงานของโอซาซูน่าดูเข้าตากว่าเล่นดูไหลลื่น ดูมีทีมเวิร์กเล่นดีเกมรุกก็มีทีเด็ดเกมรับก็แน่นใช้ได้นะครับ วันนี้มาเยือนมายอร์ก้า เรทอยู่คือเสมอเลยฮะเสมอโอซาซูน่าเลยผม ผมมองว่ามายอร์ก้าเนี่ยยังยังยังขาดความแน่นอนไปนะครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ตัวเจ็บเยอะด้วย ฉะนั้นเรทนี้นะครับเชียร์ โอซาซูน่าครับผมเชื่อโอซาซูน่าเนี่ยจะไม่แพ้นะครับอ่าก็ โอซาซูน่านะครับตัวหลักของเรา ตัวที่สองนะครับเป็นเกมลีกเอิงฝรั่งเศสผมชอบแรงครับวันนี้แรง อยู่ในบ้านนะครับเจอกับนองนะฮะก็มองว่าแรงไม่แพ้ครับมองว่าสูสีคล้ายคู่เมื่อกี้แหละแต่ว่า คู่นี้ชอบแรงนะครับ เชื่อว่าแรงไม่แพ้ นะครับเชียร์แรงไปนะครับและตัวสุดท้ายครับ กัลโช่สไตอิตาลีคู่เอกเลยนะครับกรุงโรมดาร์บี้แมตช์นะครับ ลาซิโอครับ วันนี้เจอกับโรม่านะครับสนามเดียวกันนะแต่ว่าผมชอบลาซิโอมากกว่าสำหรับคู่นี้ นะครับฉะนั้นสามตัวที่ผมคัดวันนี้เป็นเรทเสมอหมดเลยนะครับคือ เลือกจิ้มในตามใจชอบแต่ว่าที่ผมชอบนะคือโอซาซูน่า แรงส์นะครับและลาซิโอนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ